สรุปประเด็นทองคำประจำวันที่ 27 นะครับคุณผู้ชมครับ ตัวนี้เป็นแผนการเทรดที่เราให้เอาไว้เมื่อวานนี้นะฮะให้เอาไว้บอกกับนักลงทุนว่าอยาก sell ตัวไหน sell เลย ถ้าอยากจะ buy ให้รอโซนน้ำเงินด้านล่าง วันนี้ไม่ได้แล้วนะครับ เพราะว่าเงื่อนไขกับสถานะตลาดเปลี่ยนเราจะต้องเปลี่ยนกรอบราคาตัวใหม่นะฮะ ราคาทองคำเมื่อสักครู่นี้มีคนถามมาว่าเขามองเป็นตัว W ได้ไหม W นี่มองยังไงคะนี่แบบนี้ W นี่แบบนี้ครับลงนะฮะ ไม่ใช่สิครับเดี๋ยวนะผมมองผิดเดี๋ยวนะอ๋อเป็นแบบนี้ใช่ไหมครับพี่ W ตัวนี้ ขึ้นนะฮะแล้วก็ลง ปึ๊บอาจจะไหลมาทำโลนะแล้วก็เด้งกลับขึ้นไปใช่ไหม จริงๆมองแบบนั้นก็ได้เหมือนกันแต่อย่างที่ผมบอกครับว่ามันต้องมีข่าวมาช่วยในช่วงจังหวะระยะเวลาตาม pattern พอดีคือถ้าทองคำเริ่มเข้าใกล้สู่ 3,300 เมื่อไหร่เนี่ยตอนนั้นจะต้องมีข่าวอะไรสักอย่างทำให้ทองดีดนะ แต่ถ้าไม่มีข่าวมาช่วยหลุดแน่แล้วไหลยาวแน่ๆครับเพราะว่า low ตรงนี้เนี่ยมันเป็น low ที่แบบว่าหลายชั้นมากเคยได้รับการปรับฐานมาแล้วหลายชุดถ้าขา buy ไม่เข้าตลาดยังไงทองก็ไหลต่อครับนักลงทุนครับจะไปเจอกับสภาวะแบบ short squeeze ชนิดที่ว่าขา buy โดน SL ปุ๊บราคาเกิดการไหลตามเลยเพราะว่ามีคน sell ตามกันเยอะแยะมากมายนี่คือสิ่งที่มีโอกาสจะเกิดขึ้นได้นะครับดังนั้นพี่ๆขา buy เราจะไม่ประมาทนะในวันนี้โดยเฉพาะคนที่ติดออเดอร์ฝั่ง buy อยู่ที่บริเวณด้านบน คนก็จะถามกันต่อแล้วว่าแล้วแบบนี้นี่ผมควรจะเทรดอะไรกันยังไงดีครับคุณหน้า buy เดี๋ยวคงจะต้องใช้กรอบใหญ่นิดนึงนะครับเพื่อทำการรองรับกับราคาที่มีโอกาสจะไหลกลับลงมาด้วยครับ เดี๋ยวนะผมจะให้เป็นโซนสำคัญโซนสำคัญนี่หมายความว่าเป็นการปรับฐานใหญ่ของทองเลยนะครับชนิดที่ว่าถ้าลงมาแล้วถ้าใครอยากจะถือยาวถือได้นะ ในบริเวณ3ตัวเลขด้านล่างที่ผมจะตีให้ครับ อ่ะเดี๋ยวให้เอาไว้แบบนี้ ใส่ตัวเลขแป๊บหนึ่งนะครับ3286อันนี้เป็นแนวรับสำคัญตัวที่1แนวรับสำคัญตัวที่2 3246.43แนวรับสำคัญตัวที่3 3205.41แล้วก็แนวรับที่กำลังเผชิญอยู่ณขณะปัจจุบันนี้ 3315.58 ส่วนแนวต้าน ให้เอาไว้2ตัวครับ 3346.58 กับแนวต้านตรง อ่ะตรงนี้ครับ 3378อุ้ยมันไกลไปหรือเปล่าเนี่ยอ๋อไม่หรอกครับถูกแล้วถูกแล้ว ประมาณว่าถ้าเขาขึ้นมาโซนน้ำเงินตรงนี้ได้ยังไงก็เจอหน้า sell ถ้าไม่ได้ขึ้นเพราะข่าวจริงๆ แต่เอาจริงๆเลยนะคุณผู้ชมนะผมเสริมให้อีกสักแนวหนึ่งแล้วกันเป็นจุดวัดกำลังกราฟเพราะว่าถ้าทองคำเขาจะลงต่อจริงๆเนี่ยเขาไม่ย้อนกลับขึ้นไปโซนน้ำเงินด้านบนหรอกครับผมจะบอกให้มันจะต้องลงแล้วลงรับถ้ายังย้อนกลับขึ้นไปได้เนี่ยแสดงว่ามันมีประเด็นอะไรสักอย่างแล้วที่เราจะต้องรีบหากันให้เจอครับ มา เริ่มต้นจากขา buy ก่อนนะครับนักลงทุนครับขา buy ถ้าในระยะสั้นอย่างที่บอกไปยังมีความเสี่ยงที่จะปรับตัวลงต่อนะโดยในโซนการปรับตัวลงถ้าลงแบบเบาๆเนี่ยก็จะตกอยู่ที่ประมาณ 3,300 ต้นๆถึง 3,315 ตรงนี้แหละครับแต่ถ้าสมมุติว่าลงหนักแรงจริงๆเลยก็จะเป็น 3285 46 แล้วก็ 3205 ตามลำดับแต่จะลงได้ลึกขนาดนั้นจากราคาปัจจุบันเป็นหมื่นจุดภายในวันเดียวเลยเนี่ยนะครับนักลงทุน มันจะต้องมีข่าวอะไรสักอย่างหนึ่งครับถึงจะสามารถทำให้ทองทุบและลงหนักได้นะครับถ้าดังนั้นถ้าเกิดว่าไม่ได้มีข่าวอะไรเลยผมมองว่าแถวๆประมาณสัก 3,300 ถ้วนหรือว่า 3285 เนี่ยก็น่าจะเป็นอะไรที่ สุดๆแล้วนะครับสำหรับการลงแบบระยะสั้นนี้นะเพราะว่าข่าวการเจรจาการค้าการทำข้อตกลงกับประเทศจีนมันก็เป็นข่าวที่ตลาดก็รับรู้กันมาสักระยะหนึ่งแล้วเรื่องของการส่งออก rare earth ก็ได้มีการขานรับกันไปบางส่วนแล้วเหมือนกันถือว่าไม่ได้เป็นประเด็นแบบสดใหม่อะไรขนาดนั้นดังนั้นก็จะถือว่าเป็นลบกับราคาทองระยะสั้นและก็รวมไปถึงอิทธิพลของโครงสร้างเทรนขา sell ระยะสั้นด้วยที่จะมีโอกาสทำให้ราคาทองคำนั้นย่อตัวกลับลงมาแถวๆตรงนี้นะครับดังนั้นขา buy ระยะสั้นใช้ความระมัดระวังนิดหนึ่งถือว่ายังมีความเสี่ยงในการลงต่อแล้วถ้าเป็นขา buy ระยะยาวล่ะคุณครับขา buy ระยะยาวถ้าลงมาในโซนน้ำเงินนี้เริ่มทยอยสะสมได้นะครับแต่อย่าถี่มากเกินไปนะระยะความห่างชั้นตรงนี้เนี่ยจะมีอยู่ที่ประมาณ 8,000 จุดอาจจะเข้าแค่ 2-3 ไม้ก็พอแล้วในการถือยาวครับนักลงทุนเพราะว่าถ้าวัดจาก time frame day 1จริงๆนะครับเป้าในการลงต่ำสุดเนี่ยยังเหลืออีกชุดหนึ่งนะเกิดกรณีผิดพลาดประการใดมันจะได้ยังเหลือกระสุนอยู่แต่โซนนี้ วัดให้แล้วสามารถทยอยรับและสะสมได้แล้วคุณจะสะสมไม้ buy ด้วยไหมสะสมครับสะสมถ้าลงถึงตรงนี้จริงๆเดี๋ยวผมรับด้วยนะครับสำหรับไม้ buy นะเอาละครับถ้าขา buy เข้าใจตรงกันรบกวนพิมพ์เลขหนึ่งหน่อยครับทีนี้มากันที่ขา sell กันบ้างดีกว่าขา sell บอกว่าคุณคะทองคำยัง run กำไรต่อได้ใช่ไหมวันนี้เราเลยให้จุดวัดกำลังกราฟมาครับไม่ต้องไปรอแนวต้านสำคัญที่ 46 ถึง 78 นะผมให้ใกล้ๆแค่ 3330.84 ตรงนี้ก็พอคือวันนี้ถ้าทองคำจะลงต่อนะครับ ทองคำจะไม่ย้อนกลับขึ้นมาหา 3330.84 หรือถ้าย้อนขึ้นมา ก็จะไม่ทะลุตรงนี้ขึ้นไปคือเอาง่ายๆเลยครับถ้ามีบางคนถามบอกว่าคุณวันนี้ทองมันจะลงต่อไหมคะ เราจะต้องไม่เห็นโซนแถวนี้อีกแล้วครับ ถ้าทองยังป้วนเปี้ยนต่ำกว่า 3330 แปลว่าโอกาสในการลงหลุดโลยังเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาครับไม่ได้พูดเล่นเลย แต่ถ้าเกิดว่าย้อนขึ้นมาเอ้าแล้วทำไมมายืนเหนือ 3330 ได้ แรง sell เริ่มคลายขา buy จะรอด และตอนนี้ละคุณเขารอดหรือยัง ตอนนี้ราคาอยู่ 3320 ซึ่งมันก็ยังต่ำกว่า 3330 อยู่ดีครับ ดังนั้นแรง sell ยังมีอยู่ในตลาดนะครับ แม้ว่าจะเริ่มมีการเด้งตัวนะ อันนี้เด้งขึ้นมาแล้วประมาณ 900 กว่าจุดด้วยกัน ให้จับตาดูตัวเลขตัวนี้ไว้ให้ดีๆครับขา sell ถ้ายังต่ำกว่าถือกำไร run ต่อ ถ้าย้อนขึ้นมาสูงกว่า ถือว่ามีความเสี่ยงให้แบ่งปิดทำกำไรเป็นบางส่วน และเป้าในการทำกำไรขา sell นั้นจะอยู่ที่โซนด้านล่างนี่ครับ 3,300 ถ้วน 3285 รอลุ้นนะครับ ขอเงื่อนไขเดียว ท่องเอาไว้เลย ท่องตัวเลขตัวนี้เอาไว้ 3330 แค่นี้ครับ เป็นจุดชี้วัดชี้ชะตาขา buy ขา sell เลยตัวเลขตัวนี้สำคัญมาก ฝากเอาไว้นะครับ นี่คือแผนการเทรดของผมครับ ดังนั้นก็สรุปแบบนี้เลยว่า ถ้าวันนี้จะต้องเลือกเทรดฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะ เนื่องจากสภาวะตลาดนะครับ รวมถึงปัจจัยข่าวสารยังไม่มีปัจจัยที่เป็นลบ ผมเลยให้น้ำหนักกับฝั่ง sell มากกว่า ถ้านักลงทุนอยากจะเด้ง sell ก็สามารถเด้ง sell ได้ ใครอยากจะ buy รอช้อนด้านล่างกับผมแล้วกันนะครับ ต่อมามาดูแผนการเทรด ของนักวิเคราะห์ใน Fxstreet กันบ้าง นะครับเขาให้เอาไว้แบบนี้นะ และผมก็เลยให้ AI มาประเมินสถานการณ์ต่อเพิ่มเติม และถ้าเกิดว่าใครอยากจะได้ไฟล์ตัวนี้นะครับ ซึ่งผมจะโพสต์เอาไว้นะครับนักลงทุนครับ หลังจากที่จบไลฟ์ไปแล้ว รอดูเลยนะครับ มุมมองปัจจัยพื้นฐานนะครับ เราได้อธิบายกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะนะครับ ตัวเนื้อหาตรงนี้ยังไม่ได้มีการเพิ่มเติมในเรื่องของ ข้อตกลงการค้าระหว่างจีนกับสหรัฐเดี๋ยวผมเพิ่มให้ดีกว่า เดี๋ยวบางคนเขาดูแค่ไฟล์ทองคำแล้วเดี๋ยวเขาจะงง ว่าทำไมทองลงนะอ่ะ ขอเสริมตัวนี้นิดนึง ใส่ไฟล์เข้าไป ปึ๊บ โอเค อ่ะเรียบร้อย แล้วมาดูปัจจัยทางด้านเทคนิคกันดีกว่าครับ ราคาทองคำนะครับปัจจุบันนะอยู่ที่ประมาณ 3314 ตอนที่ผมทำบทความตัวนี้อยู่ในช่วงเช้านะครับ เข้าใกล้เส้นค่าเฉลี่ย 50 วันอยู่ที่ประมาณ 3325 และก็ต่ำกว่าเส้น moving average 20 วัน 3355 ส่วน RSI นั้นอยู่ที่ระดับ 48.1 สะท้อนถึงภาวะไร้แนวโน้มที่เด่นชัดคำว่าเด่นชัดคืออะไรก็สะท้อนถึงแนวโน้มที่ไซด์เวย์นั่นแหละครับ แนวต้านอยู่ที่ 3356 3371 แล้วก็ 3,400 ถึง 3,450 ครับ 3356 อ่ะยังอยู่ในกรอบน้ำเงินผมนะ แล้วก็ 71 อ่ะแสดงว่ามองแนวต้านใกล้เคียงกันในโซนเดียวกันครับ ส่วนแนวรับ 3292 3228 และก็ 3,200 เอาแค่ 2 ตัวแรกก็พอฮะ แค่ 2 ตัวแรกนี้ก็ลึกแล้วนะครับ ไม่น่าจะลงถึงนะ แต่ว่า 3292 นี่มีโอกาสอยู่ครับ ถ้าหลุด 3,300 ถ้วนไปได้นะครับ แผนการเทรดหลักเนี่ย ผมให้ AI ประเมินจากบทวิเคราะห์ของ Fxstreet มานะ เขาดันให้มาเป็นหน้า buy เฉยเลย แต่ว่าให้เข้า buy ที่ 3292 ราคาประมาณเนี้ยครับ หลุด low จากตรงนี้นิดนึงก็ให้เริ่มเข้า buy ได้แล้ว ส่วนฝั่งของผมเนี่ยให้เข้า buy ตั้งแต่ 3285 ราคาต่างกันไม่มาก เพราะฉะนั้นทุนก็เลือกแผนใดแผนหนึ่งก็ได้ครับ ส่วน TP ไกลเลย 3355 นู่นนะครับ ประมาณ 4-5,000 จุด ส่วน SL นั้นระยะห่างอยู่ที่ประมาณ 6,400 จุดให้ไป SL ค่อนข้างลึกเลย 3,228 แสดงว่านี่เป็นแผนหลักใช่ แผนหลักเขาน่าจะใช้ time frame day 1 จริงๆ ก็เลยกรอบใหญ่หน่อย ผมก็เลยให้ AI เนี่ยเสริมมาด้วยนะครับว่าขอเป็นแผนทางเลือกให้นักทุนหน่อยแล้วกันนะครับ ก็จะมีเป็นแผนการไล่ sell ลงไป ถ้าราคาทองย้อนขึ้นมาก่อนนะครับ ทางด้านของตัวบทวิเคราะห์เนี่ยบอกว่าเราสามารถ sell ได้นะที่ 3,355 แล้วถ้าเกิดว่าเป็นการ sell สั้นเอาแบบแคบกว่านั้นอีก sell ได้ตั้งแต่ 3,340 ถึง 45 เลย จะรอแผนไหนก็ได้ครับ ราคาใกล้เคียงกันนะครับ ส่วนตัวอย่างการบริหารพอร์ตนะครับคุณผู้ชมครับ ใครมีทุน 100 เหรียญให้เทรดได้แค่ 0.01 เหมือนเดิม แต่ว่าวันนี้ SL อาจจะใหญ่นิดนึงนะ อาจจะต้อง SL ประมาณ 20 เหรียญเลย หรือว่าประมาณ 2,000 จุด ส่วนใครมีทุน 1,000 เหรียญให้เทรด 0.03 ถึง 0.05 ได้ เหมาะสำหรับคนเทรดแบบแผนรายวันนะครับ แบ่งไม้ไม่ได้นะ ก็คือเลือกเทรดสักจุดใดจุดหนึ่งนะครับ ส่วนคนที่มีทุน 10,000 เหรียญสามารถเทรด 0.1 ถึง 0.2 ได้ มูลค่าความเสี่ยงต่อไม้ก็คือ 200 เหรียญถึง 400 เหรียญครับ ประมาณนี้เลยครับ พี่พิภาพรขอแนวทางทองไทยหน่อยค่ะลงได้อีกไหมคะ ต้องกราบขอประทานอภัยจริงๆเลยนะครับ ผมเองเนี่ยไม่เคยเทรดทองไทยเลยครับก็เลยให้มุมมองหรือว่าแนวโน้มอะไรกับนักลงทุนไม่ได้เลย ต้องขอโทษด้วยนะครับพี่นะ ถ้าพูดไปเนี่ยเดี๋ยวมันจะเป็นอะไรที่แบบว่ามั่วซั่ว <laughs> นะครับ ถ้าพูดตรงๆ แต่เอาแบบนี้พี่วิภาพร วันนี้วันศุกร์แล้วมันไม่น่าจะเพิ่มข้อมูลทัน ตอนนี้เดี๋ยวผมถามนักลงทุนในไลฟ์เราหน่อย มีใครเทรดทองคำไทยบ้างที่เป็นเงินบาท ใครเทรดทองคำไทยรบกวนพิมพ์เลข 7 ให้ผมหน่อยแล้วกัน เดี๋ยวผมกะว่าในเมื่อผมเองเนี่ยอาจจะไม่เคยเทรดนะฮะ แต่ผมคิดว่าผมสามารถให้ AI เนี่ยเขาประเมินแผนการเบื้องต้นมาให้ ดังนั้นเดี๋ยววันจันทร์เป็นต้นไปเนี่ยผมคิดว่านอกจากจะมีแผนของทองคำ spot เราแล้วนะครับ เดี๋ยวจะเอาแผนการเทรดทองคำไทยมาให้กับพี่ๆนักลงทุนด้วยที่เป็นเงินบาทนะ เพราะว่าเห็นหลายๆคนเนี่ยถามกันมามากเลยครับเกี่ยวกับทองไทยแต่ผมก็ตอบคำถามเขาไม่ได้สักที ขอเป็นวันจันทร์นะทุกคนนะ วันจันทร์เดี๋ยวจะทำการมอบแผนให้ละตั้งแต่วันจันทร์เป็นต้นไปเลยนะครับ นี่คือการสรุปกับเราทั้งหมดนะฮะเมื่อครู่นี้มีคำถามมานะครับ พี่อะไรนะพี่ พี่เคียงจันเหรอฮะบอกว่าเสี่ยงทุกแผน <laughs> จริงครับทุกการเทรดมีความเสี่ยงหมดพี่ไพศาลบอกว่าขอความรู้ครับทำไมเงินบาทแข็งค่า ขึ้นใน 3-4 วันที่ผ่านมาแล้วก็แนวโน้มนะครับคือต้องอธิบายแบบนี้ก่อน เงินบาทเนี่ย ตอนนี้หลักๆเนี่ยไม่ได้มีอะไรเลยครับถ้าทั้งที่ ก็ได้มีการประกาศอัตราดอกเบี้ยไปเมื่อวานนี้แล้วแต่บาทก็ยังทรงตัวอยู่ เพราะว่าบาทหลักๆตอนนี้ได้รับอิทธิพลจากการแข็งค่าและอ่อนค่าของตัวดอลลาร์นะครับพี่ไพศาล และอย่างก่อนหน้านี้คุณครับทำไมเงินบาทมันแข็งจังเลยดอลลาร์เนี่ยปรับตัวลงเนื่องจากว่าเกิดสภาวะแบบสงครามนะครับพอเกิดสภาวะสงครามนะฮะดอลลาร์มันเลยแข็ง พอดอลลาร์แข็งปุ๊บสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับ ตัวเงินบาทเนี่ยนะครับมันเลยปรับตัวอ่อนค่าระยะสั้นๆ ปึ๊บมาถึงตรงนี้แล้วสักแป๊บหนึ่งนะฮะพอเกิดเหตุการณ์ที่ว่าสถานการณ์ความเสี่ยงเริ่มสงบพอสถานการณ์ความเสี่ยงเริ่มสงบปุ๊บกระแสเงินทุนไหลออกจากสินทรัพย์ปลอดภัยดอลลาร์ก็เริ่มอ่อนรวมถึงทองด้วยก็เลยเริ่มเกิดเป็นเทรนขา sell ลงมาแบบนี้แหละครับ อ้าวแล้วทำไมตอนนี้เขาฟื้นล่ะคุณครับนั่นก็เป็นเพราะว่ามีข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องของตัวสงครามการค้าซึ่งคราวนี้จะเป็นเรื่องของเศรษฐกิจแล้วถ้าอเมริกามีข่าวดีกับสงครามการค้าไม่ว่าจะเจรจากับประเทศไหนได้ก็ตามแต่ดอลลาร์เนี่ยก็จะเริ่มฟื้นกลับขึ้นมาครับเป็นข่าวแบบระยะสั้นประมาณนี้แหละนะครับ ทีนี้ถามกันต่อว่าแล้วแนวโน้มในอนาคตล่ะคุณจะเป็นยังไงครับ ต้องบอกว่าถ้าเรื่องสงครามยังไม่ได้แบบว่าหมายถึงสงครามเศรษฐกิจนะครับสงครามการค้ายังไม่ได้มีแนวโน้มจะดีแบบระยะยาวจริงๆ ตัวดอลลาร์เนี่ยมันจะยังไม่ได้กลับไปแข็งค่ามากดังนั้นตัว USD THB หรือที่จับคู่กับเงินบาทของเราเนี่ยมันก็จะยังอยู่ในเทรนขาลงแบบนี้ต่อไปแหละครับ ความหวังที่หลายๆคนถามผมมานะผมอยากจะให้เขากลับไปที่ประมาณ 34-35 ก็สามารถตอบได้เลยครับว่ามันจะยังไม่ได้เกิดขึ้นในเร็วๆนี้อย่างแน่นอนครับนักทุน ยังไงก็อดทนกันหน่อยนะฮะก็แอบคาดหวังเหมือนกันครับรอถอนเงินอยู่ผม ว่ามันจะเป็นตัว W หรือเปล่านะครับดอลลาร์จะแข็งไหมบาทจะอ่อนไหมแต่ก็ยังไม่เจอปัจจัยจริงๆครับทีนี้เคยมีคนถามผมมาเหมือนกันว่าแล้วถ้าเป็นเรื่องสงคราม ชายแดนเขมรกับบ้านเราล่ะคุณถ้ามันเกิดสงครามจริงๆเนี่ยนะครับ บาทจะอ่อนไหมเวลาเกิดสงครามถ้ากับประเทศใดประเทศหนึ่งนะนั่นทุนในช่วงแรกเนี่ยเงินของประเทศนั้นๆเนี่ยมันจะอ่อนค่า แต่ถ้าสมมติตลาดประเมินแล้วก็ซึมซับสถานการณ์ได้แล้วว่าอุ้ยประเทศเราได้เปรียบเนี่ยเดี๋ยวเราก็คงจะชนะแล้วล่ะเดี๋ยวมันก็จะเริ่มกลับฟื้นขึ้นมาเองยกตัวอย่างตัวนี้ครับคุณผู้ชมครับดูดัชนีหุ้น TA35 อันนี้ให้ไว้ประเกร็ดความรู้นิดนึง บางคนเนี่ยเข้าใจผิดนะว่าเวลาเกิดสงครามปุ๊บหุ้นมันต้องทุบแน่ๆคุณแล้วนี่มันอะไรเนี่ยมันพุ่งทะยานขึ้นทำจุดสูงสุดใหม่อย่างต่อเนื่องเลยครับตั้งแต่เริ่มต้นสงครามมามันเกิดอะไรขึ้น มันเป็นเพราะว่าเราต้องไปดูองค์ประกอบภายในด้วย ไม่ใช่ว่าสินทรัพย์ทุกตัวนั้นเวลาเกิดเหตุการณ์ความไม่สงบเขาจะปรับตัวลงตลอด อย่าง TA 35เนี่ยนะครับ1ใน 35 ตัวหรือเอาพูดง่ายๆ1ใน top 5 ของเขาเนี่ยมันมีหุ้นกลุ่มกระทรวงกลาโหมอยู่ในนั้นด้วย หรือว่าเป็นหุ้นที่เกี่ยวข้องกับค่าอาวุธ ดังนั้นในการทำสงครามแล้วอิสราเอลก็มีแนวโน้มจะชนะด้วย คนก็จะยิ่งไล่ราคาแล้วก็ไปซื้อหุ้นตัวนั้นเลยครับ ราคามันก็เลยเกิดการไล่กันไปแบบนี้เรื่อยๆ แล้วท้ายที่สุดปุ๊บมาเจอข่าวชะลอตัวนะฮะการหยุดยิงของสงครามอีก กราฟมันก็พุ่งต่อเนื่องเลยทีนี้ครับ เห็นไหมฮะ นี่คือความแปลกใหม่ที่ใครหลายๆ คนอาจจะยังไม่ทราบ แต่มันคือสิ่งที่เกิดขึ้นได้ครับ ดังนั้นความรู้ที่เราอ่านเราท่องจำกันตามหนังสือหลายๆเล่มที่เขียน ผมก็มักจะบอกกับทุกคนเสมอว่าอย่าได้ยึดติดกับความรู้ในตำรา เพราะความรู้ในตำราเนี่ยเขาให้พื้นฐานกับเราได้จริง แต่การจะมาเทรดการที่เราจะมาลงทุนหน้างานเนี่ยมันต้องเอามาปรับใช้นะครับ เพราะสภาวะตลาดนั้นพร้อมปรับเปลี่ยนตลอดเวลา บางคนยังท่องจำตลอดว่าดอลลาร์ตรงข้ามกับทอง ดอลลาร์ตรงข้ามกับทอง ดอลลาร์ลงยังไงทองต้องขึ้น เสียเงินกันมานักต่อนักแล้วครับทุกท่าน พอจะเข้าใจอยู่นะ ดังนั้นอะไรที่รู้สึกว่าไม่แน่ใจอย่างไร พิมพ์คำถามมาให้ผมได้เลย ในทุกๆครั้งที่ผมทำการไลฟ์สด ถ้าไหนผมตอบได้ ผมจะตอบให้นักลงทุนและอธิบายอย่างละเอียดแบบนี้ แต่ถ้าตัวไหนผมตอบไม่ได้ ผมให้คำมั่นสัญญา ผมจะไปหาคำตอบมาให้ และจะกลับมาตอบนะครับ ประมาณนี้เลยครับ ขอบพระคุณด้วยนะครับพี่จันสำหรับ 10 ดวงดาวนะ น่ารักมากเลยนะครับ ขอบคุณสำหรับเลข 7 ด้วยครับผม พี่อินไซด์บอกว่าเดี๋ยวนะครับ พี่จีบีก็บอกว่าขอถามนอกเรื่องนิดนึงค่ะครูเปานะฮะน้องมีกำหนดคลอดเมื่อไหร่คะจะจดไว้ท้องพุ่งวันนั้นต้องฤกษ์ดีแน่เลยนะฮะประมาณช่วงกลางเดือนกันยายนครับ <laughs> เป็นเดือนเดียวกับผมพอดีเลยครับ สวัสดีครับพี่อินไซด์ทองไทยเล่นยากมากเลยอะช่วงนี้เมื่อวาน spot ขึ้นทองไม่ขึ้นเลยใช่ครับบาทแข็งฮะนะครับพี่เด็กน้อยบอกว่าช่วงนี้คนเล่นทองคำแท่งตามร้านทองนั่งดูเงียบดีกว่าเก็บเงินไว้ซื้อของถูกนะครับพี่เชอรี่ถ้าอเมริกาไม่ลดภาษีให้ไทยเดี๋ยวจะทำให้บาทอ่อนไหมคะ ถ้าอเมริกาไม่ลดภาษีให้ไทยจะทำให้บาทอ่อนไหมคำตอบคือไม่ครับ ไม่ในช่วงนี้นะฮะ แต่ถ้าสมมติว่าไม่เลยและก็ยาวๆเจรจากันไม่ได้เป็นผลทำให้เศรษฐกิจไทยย่ำแย่อย่างต่อเนื่อง ตัวนั้นบาทจะเริ่มอ่อนเองแต่ต้องใช้เวลาจริงๆครับทำไมถึงตอบตอนนี้ว่าถ้าเป็นณปัจจุบันเนี่ยไม่ทำให้บาทอ่อนเพราะ1ดอลลาร์มันอ่อนครับ พอดอลลาร์มันอ่อนปุ๊บเนี่ยเราจะไปคาดหวังกับบาทอ่อนมันเลยยังทำไม่ได้นะฮะ ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เราจะคาดหวัง ให้เงินบาทเขากลับไปอ่อนค่าและดอลลาร์แข็งค่ากว่าเราต้องหวังกับข่าวเรื่องของตัวสงครามการค้าระหว่างจีนอเมริกากับยุโรปให้ดีเลยครับเอา3ประเทศนี้3โซนนี้นะครับ ขอแค่นี้แล้วเดี๋ยวดอลลาร์จะฟื้นเองบาทจะอ่อนค่าครับ สั้นๆง่ายๆเลยครับนี่คือทั้งหมดครับคุณผู้ชมครับที่เราได้นำมาเล่าสู่กันฟังนะครับในวันนี้ขอบคุณครับ